อ่ะ นี่นี่นี่เดินไป อันนี้มา <laughs> โอ้โหมานี่มา มา มา มาดิ <laughs> โซนนะ อ่ะ มา ไทยแลนด์ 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 สู้ๆ ไทยแลนด์ ออกมาไม่ได้หรอก เห็นไหมเขาล้อมคอกเนี่ย ถ้าไม่ล้อมนี่ จะไปไหนก็ไม่รู้ละ นะ ห้ามออกคอกนะ เด็ดขาดเลยนะ ห้ามซนนะ เออ อยู่ในคอกกับแม่ดีแล้ว แม่จะได้ไม่เป็นห่วง ถ้าออกไปข้างนอกนี่ ไม่รู้จะไปที่ไหน มันไม่ใช่ป่านะลูก มันเป็นบ้านคน มันไม่ใช่ช้างป่า ไปไหนเจอแต่บ้านคน มันไม่ใช่ของกินมีเยอะ แถวนี้มันเป็นบ้านคน โอเคไหม ไปก็ ดู <laughs> นะ กางหูด้วยนะ เออมองตาด้วย ไอ้ยะ โมโห โมโห จับได้นะ มันบอกดู <laughs> ซนซน คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราอะนี่ดู คนเยอะนะครับ เด็กอ้วนเรา อ้วนนะ เดี๋ยวนี้อ้วนมากนะ กินนม กินนมอ้วนละ อันนี้ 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 ว่าไงจ๊ะ ว่าไง โอ้ยสุดหล่อสุดหล่อว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวไปฟ้อง พี่ภูเนอะภูพิงเด้อ ว่ารังแกพ่อภูพิงเด้อ เดี๋ยวฝากให้ภูพิงจัดการให้เด้อ <laughs> อยากจะเล่นด้วยนะครับ แต่เราเล่นด้วยกันไม่ได้นะ อืม เราเล่นด้วยกันไม่ได้อะลูก เราเล่นด้วยกันไม่ได้ เข้าใจไหม <laughs> เดี๋ยวพี่ภูพิงจะน้อยใจเล่นด้วยกันไม่ได้นะจ๊ะ อืม อยากเล่นด้วยนะครับดู <laughs> เฮ้ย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  เออ เออดูทำหน้าสิ ดูมันทำหน้าสิ เออ ดูทำหน้าสิ โอ้ย เด็ก โอ้ย เล่นเองด้วยนะครับ สนุกเองเล่นเอง